คืนหนึ่งบนถนนเปลี่ยวชนบทชายคนหนึ่งกำลังขับรถผ่านเขตป่าเขาทันใดก็มีหญิงสาวคนหนึ่งวิ่งตัดหน้ารถ ด้วยความตกใจเขาจึงหักรถเสียหลักเข้าข้างทาง ทั้งรถและเขาพังแทบไม่เป็นท่า เขาหัวเสียใส่ผู้หญิงคนนั้นที่ทะลึ่งวิ่งเข้ามาเธอจึงวิ่งหนีเขาเข้าป่าข้างทางทันที กลางป่ามักจะดึงสันดานดิบของมนุษย์ออกมาเขาจึงคิดจะทำอะไรมากกว่าแค่การเรียกประกัน เขาปล่อยให้ด้านมืดทำงานแทนสมองและศีลธรรมแต่เพราะเขายังไม่รู้จักด้านมืดเพียงพอจึงไม่รู้ว่านี่คือกับดัก เขาจึงกลายเป็นอีกหนึ่งดวงวิญญาณที่ปีศาจสาวได้มาครอบครองนั่นเพราะเขายังไม่รู้ว่าสิ่งที่เคลื่อนไหวในความมืดมันทำอะไรได้บ้าง อ่อนเคยชินกับการอยู่ห้องเพียงคนเดียวแต่คืนนี้มีบางสิ่งผิดปกติไป ใครบางคนเข้ามาอยู่ในห้องของเธอ ห้องใหม่ที่เพิ่งเช่ากับราคาอันแสนถูกไม่นึกเลยว่าจะเจอดีเข้าจนได้ นั่นเพราะมีผีผู้หญิงตนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ของเธอ บ่ายวันหนึ่งก่อนที่จะเลิกงานเปรมได้รับโทรศัพท์จากภรรยาเพื่อขอความช่วยเหลือ เขารีบมุ่งกลับไปที่บ้านโดยไม่ทันขออนุญาตเจ้านายสักคำ บ้านของเขาอยู่ไม่ไกลนักสิบห้านาทีโดยการวิ่งเขาจึงกลับไปถึงบ้าน เขาร้องเรียกภรรยาตะโกนถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งเจ้าหลอนกำลังนั่งตัวสั่นมองแมลงสาบบนโต๊ะอาหารอยู่ เขารู้ว่าเธอกลัวแมลงแต่ไม่คิดว่าจะทำตัวน่ารำคาญได้ขนาดนี้เขาต่อว่าเธอไปยกใหญ่ก่อนจะรีบย้อนกลับไปทำงาน เธอที่กำลังพูดอะไรไม่ออกได้แต่นั่งตัวแข็งอยู่แบบนั้นแทนที่เขาจะถามสักคำว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือทำไมแมลงสาบถึงเข้ามาได้ทั้งๆที่เพิ่งฉีดยาไปเมื่อวันก่อน หรือเขาอาจจะแค่ถามสักคำว่าลูกของเขาหายไปไหนในวันเสาร์แบบนี้ บ่ายวันหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีพายุเข้าจนฟ้ามืดเสียงสายฝนปลุกให้ไมค์ตื่นขึ้นจากการแอบงีบตอนกลางวัน เธอรีบปิดประตูป้องกันไม่ให้สายฝนกระเซ็นเข้ามาในห้อง แต่สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้ามันทำให้เธอแทบจะหัวใจวาย มันคือเงาประหลาดที่เกาะจับอยู่ที่กระจกของห้องที่เกาะตัวเป็นรูปจนน่ากลัวชอบกล จูนเกิดปวดท้องมากขณะเดินทางในต่างจังหวัดเธอจึงแวะเข้าห้องน้ำข้างทาง แม้จะไม่สะอาดสมใจนักแต่มันก็ยังใช้งานได้ จูนรีบจนลืมหยิบทิชชู่ติดตัวมาด้วยแต่โชคดีที่ยังมีทิชชู่เหลือปัญหาก็คือมันดึงไม่ออกแถมยังมีน้ำเหนียวๆติดมือมาอีกด้วย ด้วยความสงสัยจูนจึงเปิดกล่องทิชชู่ออกมาดู เธอพบหัวคนข้างในและที่จับอยู่นั่นคือลิ้นไม่ใช่ทิชชู่ บนสะพานลอยแห่งหนึ่งเปาพบมือถือของใครไม่รู้ทำตกไว้ หน้าจอมันแตกร้าวทำให้มองเห็นรูปเจ้าของได้ไม่ชัดนักแต่เธอคนนั้นคงสวยไม่เบาเขาจึงคิดว่าจะนำไปคืนเธอ ทันใดเปาก็สังเกตได้ว่าเธอกลับมาหามือถือพอดีที่น่ากลัวก็คือเธอมีรอยบนใบหน้าเหมือนกับในมือถือเป๊ะจู่ๆมือถือก็แตกหักลงแล้วใบหน้าของเธอก็หักลงต่อหน้าเขาเช่นกันณห้องดับจิตใครคนหนึ่งกำลังแต่งหน้าศพ การแต่งหน้าศพไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เธอก็รู้ว่าจะแต่งยังไงกับศพนี้ สุดท้ายเธอก็ทำสำเร็จด้วยมือของเธอเอง เธอปิดผ้าคลุมไว้และกำลังจะออกจากห้องนี้ ที่หน้าห้องเธอพบกับเบสซึ่งดูเหมือนเขาจะมาแต่งหน้าศพเช่นกัน ทั้งคู่จึงทักทายกันตามประสาก่อนที่เบสจะเดินเข้าไปทำงานแต่สิ่งที่ประหลาดใจเบสที่สุด ผู้หญิงคนนั้นหน้าเหมือนศพเป็นอย่างมาก และที่แน่นอนที่สุดก็คือเธอคนเมื่อกี้ก็ไม่ใช่คน แอมกำลังแต่งหน้าในห้องน้ำห้างนี้มีคนน้อยโดยเฉพาะเวลากลางคืน แอมตกใจเมื่อพบว่ามีหญิงอีกคนเดินออกมาเธอกรีดลั่นแล้ววิ่งหนีไปสุดชีวิต ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ตกใจอยู่เหมือนกันนั่นเพราะเธอไม่รู้ว่าตนเองตายแล้วเธอฆ่าตัวตายในห้องน้ำแห่งนี้ในทุกๆคืนเธอจึงออกมาซ้ำๆนั่นคือเหตุผลที่ห้างนี้คนน้อยลงทุกที คืนหนึ่งขณะที่ออนกำลังหลับสนิทแต่คืนนี้บางสิ่งกำลังคืบคลานอยู่บนตัวเธอ มันถอดอาภรณ์ของเธออย่างแผ่วเบาเพราะปีศาจบางครั้งก็ต้องการอะไรเหมือนมนุษย์ มันกระชากชุดนอนของออนจนเธอสะดุ้งตื่นขึ้น เธอสะดุ้งกรีดร้องขณะที่ไม่เหลือเสื้อผ้าเลยสักชิ้นก่อนที่สิ่งนั้นจะรีบกระโจนออกไปทางหน้าต่างห้อง กิมเป็นพยาบาลกะดึกในคืนนี้เธอถูกสอนมาว่าโลกนี้ไม่มีผี แม้ว่าช่วงนี้จะเพิ่งมีรุ่นพี่เสียชีวิตไปแต่เธอก็ไม่ได้จิตอ่อนจนไม่กล้าอยู่คนเดียวแต่จู่ๆเธอก็สังเกตเห็นอะไรข้างหน้า มันคือผีแน่ๆที่กำลังเดินผ่านหน้าเคาน์เตอร์ของเธอมันแลบลิ้นปิ้นตาราวกับเธอคือเพื่อนสนิท เธอทำได้เพียงกรีดร้องขอให้มันรีบไปจากที่นี่ ไม่นึกเลยว่าวอร์ดนี้จะเฮี้ยนจริงๆแบบที่หลายคนว่าไว้ ซึ่งกิมคงไม่รู้ว่าผีเมื่อครู่นั้น มันไม่ได้ทักทายกับเธอ คืนหนึ่งขณะที่หวานกำลังเดินทางกลับบ้านเธอก็พบผู้หญิงอีกคนกำลังทำร้ายเด็กคนหนึ่งอยู่หวานรีบตะโกนสั่งให้ผู้หญิงคนนั้นหยุดผู้หญิงคนนั้นรีบหนีไปจึงได้รู้ว่าเธอไม่ใช่แม่ของเด็กแต่เด็กคนนั้นกลับพุ่งเข้ามาหาเธอแทนพร้อมด้วยใบหน้าอันน่าเกลียดน่ากลัวแถมยังพุ่งเข้ามากอดรัดเธอและขอจะตามกลับบ้านด้วย หวานต่อสู้สุดชีวิตเพื่อสลัดจากเด็กคนนั้นจนเธอได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นว่าอย่าทำร้ายเด็ก หวานจึงรีบหนีปล่อยให้เด็กประหลาดคนนั้นเข้ากอดรัดเหยื่อรายใหม่แทน หญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นกับลูก แล้วเจ้าลูกชายตัวน้อยก็วาดรูปน่ากลัวขึ้น เธอรีบดุและไล่เด็กน้อยให้กลับเข้าไปนอน นั่นเพราะเธอห่วงว่าลูกจะกลายเป็นเด็กโรคจิต แล้วทีวีก็แสดงข่าวเครื่องบินตกเหมือนกับในภาพที่ลูกเธอวาด ยิ่งไปกว่านั้นยังมีชื่อของเธอเป็นผู้เสียชีวิตอีกด้วย ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมลูกถึงวาดรูปนั้น เธอไปหาลูกเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนจะอำลาและกล่าวขอโทษลูกของเธอยังเด็กจึงมองเห็นเธอได้เพราะจิตยังบริสุทธิ์เธอเดินทางบ่อยจนไม่มีเวลาดูแลเขาแต่เด็กน้อยก็มีสัมผัสพิเศษอย่างที่เธอคิดจริงๆ เมย่าเล่าเรื่องผีในตู้ให้แจ๋มฟัง โดยหวังว่าเรื่องนี้จะทำให้เพื่อนกลัวได้ แต่มันก็เป็นเพียงมุกตลกที่น่ากลัวดีซึ่งเด็กหอมักจะใช้แกล้งกัน แล้วทั้งคู่ก็หลับไป คืนนั้นแจ๋มตกใจตื่นขึ้นแล้วก็พบว่าเมย่ากำลังมองมาที่เธออย่างน่ากลัว แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือใครอีกคนกำลังซุกหัวเข้าไปในตู้เสื้อผ้าและใส่ชุดนอนชุดเดียวกับเมย่าอีกด้วย และเมื่อลองสำรวจดีๆจึงพบว่าเมย่านั้นมีแต่หัวส่วนลำตัวที่ใต้ผ้าห่มนั้นว่างเปล่า วันหนึ่งที่สไปซ์กลับจากโรงเรียน เธอรู้สึกว่าวันนี้เงียบผิดปกติชอบกล และเธอก็พบว่าอาม่านอนล้มอยู่ที่พื้น เธอรีบวิ่งเข้าไปช่วยกลัวว่าอาม่าจะเป็นอะไร และยิ่งตกใจที่เห็นสภาพอาม่ากำลังแย่ ท่านอาจจะล้มลงตอนที่อยู่บ้านคนเดียว ด้วยความตกใจ เธอไม่ทันสังเกตว่าข้างหลังมีใครอีกคน จนเมื่อใครคนนั้นเปิดประตูมา เธอถึงกับกรี๊ดลั่น นั่นคืออาม่าที่กำลังตะโกนบอกเธอว่าให้รีบมาทางนี้ ซึ่งท่านนั่นคืออาม่า แล้วคนที่นอนอยู่ที่พื้นนี่คือใครกัน ซึ่งกว่าจะรู้ตัว มันก็สายเกินไปแล้ว คืนหนึ่งหลังจากที่แซงเพิ่งกลับมาจากทำงาน เขาสังเกตว่ามีใครกำลังแอบดูจากหอเก่าฝั่งนั้น มองไปก็สังเกตเห็นหญิงสาวกำลังส่งยิ้มให้ เสือผู้หญิงอย่างแซง มองดูวิเดียวก็รู้ว่าเธอกำลังคิดอะไร แซงจึงคิดว่าจะสานต่อความสัมพันธ์นี้กับเธอทันที เขาจึงรีบลงจากตึกเพื่อขึ้นไปหาเธอ แสงรีบเคาะประตู แจ้งให้รู้ว่าเขามาถึงแล้ว ยิ่งกว่าแจ็คพอตเมื่อเธอเองไม่ได้ล็อกประตูไว้เสียด้วย แต่แล้วก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะที่เห็นอยู่ข้างหน้าคือผู้หญิงคนนั้นผูกคอตายไปแล้ว เพียงแต่ศพหันหน้าไปหาห้องเขาอย่างพอดิบพอดี ผมเป็นคนชอบเดินป่า การฟังเสียงชะนีเก้งกวางคือความสุขของผม แต่วันนั้นผมได้ยินเสียงผู้หญิงกำลังเรียก ดูเหมือนเธอจะบาดเจ็บและกำลังต้องการความช่วยเหลือ เธอบอกว่าตกเขาและขาแพลงจนเดินไม่ได้ เธอสวยและกำลังดีใจมากที่ผมช่วยเธอไว้ ผมจึงอาสาให้เธอขี่หลังเพื่อจะพาเธอกลับบ้าน จนเมื่อใกล้ถึงบ้านพักเจ้าหน้าที่ ผมก็พบกับป้ายประกาศข่าวติดอยู่ ผมตกใจมากเมื่อเห็นภาพผู้หญิงคนนี้อยู่ในป้าย ซึ่งประกาศไว้ว่าเธอหายไปแล้วกว่าสามปี แล้วที่อยู่ข้างหลังผมนี่คืออะไรกัน แต่ก็ไม่เป็นไร ผมจะดูแลเธอเอง เพราะผมก็อยู่แถวนี้มานานหลายปีแล้วเช่นกัน